ฮิวฟารา สุขสงบรมเย็นแสนยาวนานแต่กำลังมีภัยร้ายแผ่วผ่านเราจะสู้ภัยผ่านจะปกป้องบ้านที่รักจนสุดใจ
แต่จำไว้นะชารีฟ หน้าที่ของเจ้าตอนนี้ ไม่ใช่แค่ปกป้องข้า แต่เจ้าต้องปกป้องประชาชนฮิลฟาราให้อยู่อย่างสงบสุข อย่าเพียงแค่จงรักภักดีต่อข้า แต่เจ้าต้องจงรักภักดีต่อฮิลฟารา
ขอ ให้ฟ้าเป็นพยานจะตั้งปณิธาน ตอบแทนบ้านเกิดของเรา ขอ ฝากชีพและวิญญาณฝากร่างและหัวใจ เหงื่อเราทุกหยด เลือดกายทุกหยาดปกป้องพื้นดินนี้ด้วยชีวิต ตราบสิ้นชีวา นี่คือ ปณิธาน
ฮิวฟารา สุดไกลตายังขอบฟ้าและทราย นี่คือดินแดนที่แสนกว้างใหญ่ สร้างความฝันครั้งใหม่ ขึ้นมา